สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Life Enricher Podcast Podcast ที่จะแบ่งปันคุณค่าเรื่องแรงบันดาลใจ ความรู้ในการพัฒนาตัวเอง เทคนิคการยกระดับชีวิต เพื่อที่คุณจะได้ enrich ช่วยเหลือชีวิตคนรอบข้าง กับผม Omeharin จงเจริญรัตน์ สวัสดีครับทุกท่านครับ ถ้าคุณรู้ตัวนะครับว่าคุณเป็นคนที่สื่อสารออกไปแล้วคนไม่ค่อยเชื่อถือคุณเลยนะครับ แล้วคุณเองก็เริ่มเจอปัญหาว่าในฐานะที่คุณเองเป็นผู้นำหรือว่าเป็นหัวหน้างานเนาะหรือเป็นคนที่ต้อง influence หรือโน้มน้าวคนเนี่ย เอ๊ะพูดออกไปแล้วดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับแล้วคนก็ไม่ยอมทำตามสิ่งที่เราต้องการสักที อย่างนี้เราจะจัดการอย่างไรนะครับ วันนี้ตัวโอมเองอยากจะมาแนะนำเทคนิคนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เรียกว่าเป็น สาม เทคนิคการพูดโน้มน้าวใจ ด้วยภาษาสะกดจิตครับ อ่าพอเราได้ยินคำว่า ภาษาสะกดจิตปุ๊บเนี่ยมันดูมีอะไรเนาะมันดูแบบ เอ๊ะ เอ้ย มันมีด้วยเหรอไอ้คำว่าภาษาสะกดจิตนะครับ อมเกริ่นนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับว่าภาษาสะกดจิตที่ว่าเนี่ยมันมีรากฐานนะครับมาจาก นักสะกดจิตบำบัดชาวอเมริกาท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่ามิลตัน อีริกสันนะครับ บุคคลคนนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเรียกว่าเป็นเหมือนตำนานนะครับของศาสตร์การสะกดจิตบำบัดที่เอามาใช้ในวงการการแพทย์นะครับ แล้วก็เป็นบุคคลที่ได้ใช้ศาสตร์การสะกดจิตบำบัดในการช่วยเหลือผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยครับ keyword มันอยู่ตรงนี้ครับทุกท่าน คุณต้องเข้าใจนิดนึงนะว่าคำว่าสะกดจิตจริงๆไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับ แต่ว่าเขาค้นพบบางอย่างครับว่ามันมีภาษาบาง pattern มันมีภาษาบางรูปแบบครับ ที่เวลาพูดไปปุ๊บ คนมันจะคล้อยตามกันไปเองเลย เออ นะครับ แล้วมันมันคล้อยตามไปเองได้อย่างไร ผมเล่าที่ไปที่มานิดนึงนะครับ จากมุมมองของ เอ็น แอล พี หรือว่าจิตวิทยาสื่อประสาทนะครับ เวลาคุณมองไปที่ การทำงานของสมองของพวกเราเนี่ยนะครับ สมองของเรามันจะมีการบิดเบือนข้อมูลบางอย่างนะครับ เพื่อให้มันสอดคล้องกับระบบความเชื่อของเรา นั่นแปลว่าเวลาคุณได้ยินอะไรก็แล้วแต่ที่คุณได้ยินอยู่บนโลกใบนี้นะคุณไม่ได้ยินในสิ่งที่คุณกำลังได้ยินจริงๆ แต่คุณกำลังได้ยินผ่านตัวกรองหนึ่งชั้นครับที่สมองคุณกำลังบิดเบือน แล้วก็ค่อยอินพุตเข้าสมองคุณ และเสมือนว่านั่นคือเรื่องจริงอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นนะ คนหนึ่งคนนะครับผมเจอคนพูดว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้แล้วเสียงดังใส่ นะครับ สมมุตินะครับคนคนนี้เนี่ยอดีตนะ เขาเคยเจอที่บ้านเขาพูดอย่างเงี้ยเสียงดังนะครับตะโกนคุยกันที่บ้านอยู่แล้ว แล้วก็ชอบถามแบบตรงไปตรงมาแบบนี้กันอยู่แล้ว เขาฟังเสร็จปุ๊บเขาอาจจะรู้สึกเฉยๆว่าเอ้าก็แค่อีกคนตรงหน้าสงสัยนี่นา และในขณะเดียวกันครับ ถ้าหากว่าเรามองในฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ คือคนคนนั้นเติบโตมาในอดีตที่แบบว่าบ้านคุยกันแบบละมุนละม่อม ดังนั้นสองคนนี้ครับที่มี background ในอดีตต่างกัน พอมาอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน เจอคนเสียงดังใส่เหมือนกันปุ๊บ สมองบิดเบือนข้อมูลและเข้าไปในสมองแตกต่างกันครับ คุณ get ไหม คนที่หนึ่งอาจจะรู้สึกเฉยๆ ก็ที่บ้านก็พูดอย่างนี้แล้ว โดนเลี้ยงดูมาอย่างนี้แล้ว กับคนที่สองปุ๊บ เฮ้ย ทำไมพูดจาอย่างนี้อ่ะ ไม่ให้เกียรติกันเลย ไม่สุภาพเลยนะครับ ไอ้การบิดเบือนของสมองตรงนี้แหละครับ มันคือหนึ่งสิ่งที่ทำให้คนหลายๆคนครับ ได้ยินอะไรก็แล้วแต่แล้วมันก็จะบิดเบือนและบิดพลิ้วไป ทีนี้ครับทำไมผมถึงเล่าเรื่องนี้ ไอ้ภาษาสะกดจิตที่ผมกำลังจะบอกคุณเนี่ยนะ เป็นภาษาที่สามารถ พูดแบบทะลุการบิดเบือนตรงนั้นไปได้ เฮ้ย มันมีอยู่จริงเหรอครับ โอเค ผมต้องบอกอย่างนี้ครับ มันจะเป็นภาษาที่พูดปุ๊บมันจะดูกำกวมนิดหนึ่ง มันจะดูแบบจับต้องไม่ได้ มันจะดูแบบ abstract บ้าง นะมันจะเป็นภาษาโน้มน้าวที่ขาดรายละเอียดครับ แต่เพราะมันขาดรายละเอียดแบบนั้นเนี่ยแหละครับผม มันทิ้งให้คนตรงหน้าได้คิดตาม และการคิดตามตรงนั้นแหละครับผม มันจะเปิดช่องว่างให้คนคนนั้นได้คิดแบบภาพกว้างๆแล้วซึมเข้าไปในตัวเขาด้วยคำตอบของเขาเอง ดังนั้นนะครับ ผมย้ำนะครับ ภาษาสะกดจิตจะเป็นภาษาที่ ค่อนข้างไม่ชัดเจน กำกวม มีความ abstract มีความมัวมัวในตัวมัน นะครับ เพื่อให้คนตรงหน้าไปปรุงแต่งต่อเอง ไปบิดเบือนต่อเองเลย ไปมโนต่อเองเลย และให้มันสอดคล้องกับเรื่องราวในชีวิตของเขา เอาล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้สามเทคนิคที่ว่ามีอะไรกันบ้างนะอาจจะเป็นอะไรที่แปลกหน่อยครับ หลายๆคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนว่าเออมันมีเทคนิคแบบนี้อยู่ด้วย นะครับ ต้องเกริ่นนิดนึงเนาะว่าจริงๆเนี่ยการโน้มน้าวด้วยเทคนิค ภาษาสะกดจิตเป็นเทคนิคขั้นสูงดังนั้นนะครับ ถ้าหากว่าโดยพื้นฐานของคุณสามารถทำตัวเองให้เป็นคนที่น่าเชื่อถือพูดแล้วทำนะครับ แค่นี้จริงๆก็ช่วยให้คนเชื่อถือในตัวคุณได้เยอะแล้วนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมเนาะนะครับผมอ่ะงั้นเรามาดูกันเลยนะครับ อันแรกก่อนเลยนะครับ เทคนิคการพูดจาโน้มน้าวใจด้วยภาษาสะกดจิตอันที่หนึ่งครับ เราเรียกว่า question tag technique ครับ question ที่เรียกว่าคำถามนั่นแหละฮะ และ tag ที่แปลว่าเหมือนติดติด tag ตามไปด้วยทิ้งท้ายอ่ามันเป็นอย่างไรเหรอครับ ทุกครั้งต่อจากนี้นะครับทุกท่าน ที่ถ้าคุณจะสื่อสารอะไรกับใคร ให้คุณจบด้วยคำถามครับ การจบด้วยคำถามครับ มันช่วยกระตุกความคิดให้คนตรงนั้น คิดตามต่อ ผมยกตัวอย่างเช่น คุณเห็นด้วยไหมครับว่า podcast ที่คุณกำลังฟังอยู่นั้นมันมีประโยชน์กับตัวคุณมากๆเลย จริงไหม อ่า ไอ้แค่คำว่าจริงไหมที่งอกขึ้นมาเนี่ยแหละครับ เพิ่ม power เพิ่มพลัง เพิ่มประสิทธิภาพในการโน้มน้าวได้อย่างชัดเจนครับทุกท่าน เออ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากว่าคุณเองอยากจะเป็นคนที่โน้มน้าวเก่งต่อจากนี้เวลาพูดอะไรก็แล้วแต่ คุณควรทิ้งท้ายด้วยประโยคคำถามครับ โอเค อมจะยกตัวอย่างเซตคำถามแบบนี้หลายๆตัวนะครับ ให้คุณลองเห็นตัวอย่างและเห็นความเป็นไปได้นะครับ อันแรกครับ เออ คุณหัวหน้าครับ หัวหน้าเห็นด้วยไหมครับว่าการที่เราทำแบบนี้จะส่งผลดีต่อบริษัทจริงไหมครับ หัวหน้าครับ ผมว่าโปรเจกต์นี้เราอาจจะต้องทำช้าลงหน่อยนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่มันเกิดออกมาเนี่ยเป็นผลดีและเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดขององค์กร และหัวหน้าก็เห็นด้วยใช่ไหมครับว่าประสิทธิภาพขององค์กรเป็นเรื่องสำคัญจริงไหมครับ เธอเธอเราไปกินร้านส้มตำร้านนี้กันคนกินเยอะดี ถ้าคนกินเยอะแปลว่าหลายๆคนน่าจะชอบร้านนี้เนาะ เห็นด้วยไหม สังเกตไหมครับ พอมันมีคำว่าจริงไหม เห็นด้วยไหม สิ่งเหล่านี้แหละครับ มันยิ่ง enforce นะครับ ให้คนตรงหน้าพยายามกระตุกไปที่ความคิดเลยว่าเออ ก็จริงเนาะ หรือประโยคติดปากหนึ่งอันครับที่โอมจะชอบใช้บ่อยๆเลยเวลาโอมสอนเทรนนิ่งคือ สมมติโอมพูดพูดพูดประโยคบางประโยคไป ทุกคนเห็นด้วยไหมครับว่าการประสบความสำเร็จนั้นเราต้องมีวินัยเราต้องมีเป้าหมาย และที่สำคัญครับ เราต้องไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคระหว่างทางจริงไม่จริง ประโยคทิ้งแบบนี้นะครับ เป็นประโยคเขาเรียกว่าเทคนิค question tag นะครับ คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าคุณจะต้องทำอะไรเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จจริงไหมอ่าโอเค ดังนั้นตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าก็จะเป็นตัวอย่างในรูปแบบหนึ่งแล้วแหละที่หลายๆคนนะครับจะเริ่มเอาไปประยุกต์ใช้ได้แล้ว ดังนั้นต่อจากนี้ถ้าคุณจะโน้มน้าวใครไหมครับจะเป็นโน้มน้าวในมุมของความสัมพันธ์ การทำงานนะครับ หรือว่าการใช้การสื่อสารในการปิดการขายครับ ผมก็ยังยืนยันครับว่าเทคนิค question tag เป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากๆครับ มาดูเทคนิคที่สองกันบ้างครับ เทคนิคที่สองนะครับเราเรียกว่าเทคนิค mind read mind ที่แปลว่าใจและ read ที่แปลว่าอ่านครับ เวลาเราพูดถึงคำว่า mind read นะครับ มันคือการที่เรานั้นคาดเดาใจคนตรงหน้าไปก่อน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่เรื่องจริงก็แล้วแต่ ถ้าว่ากันตามตรงครับ มันเหมือนการมโนไปก่อนเองเลย ตีความไปก่อนเองเลย ตีโพยตีพายไปก่อนเองเลย แล้วยัดเยียดสิ่งสิ่งนั้นให้กับคนตรงหน้าครับ แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่มันโน้มน้าวไปถึงจิตใต้สำนึกของคนเลย ผมยกตัวอย่างเช่นครับ สมมติ <laughs> จริงๆ คุณอาจจะเคยทำกันในวัยเด็กเนาะนะครับ คุณเห็นแล้วว่าคุณกำลังจะไปจีบใครบางคนเนาะ แล้วคุณก็มองหน้าเขาแล้วก็บอกว่า แอบมองหน้าเราอย่างเงี้ยแล้วส่งยิ้มให้อ่ะ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ ประโยคนี้ครับเป็นเทคนิค mind read เทคนิคหนึ่งเป็นภาษาสะกดจิตชนิดหนึ่งครับ ไอ้คำว่า mind read ตรงนี้มันคืออะไรครับ เราเดาไปแล้วว่าฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่ ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเรายังไม่รู้เลย จริงไหมแต่มันคือการมโนหรือการเดาไปล้วนๆเลยครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ถ้าคุณจิตแข็งคุณจิตนิ่งแล้วคุณโน้มน้าวไปที่คนตรงหน้า แล้วคนตรงหน้าแบบเอ้ย ชิบหายละเฮ้ยทำไมเขาเขารู้ได้ไงวะอ่านะครับ ก็จะเริ่มเกิดความโลกนะครับ และเมื่อคนโลกตรงนั้นนะครับ มันจะยิ่งง่ายขึ้นครับในการโน้มน้าวใจครับ โอ้โห พูดไปแล้วเป็นเทคนิคที่ทรงพลังมากๆเลยเนาะนะครับ หรือเวลาเราปิดการขายลูกค้าแล้วเราก็อาจจะบอกว่า ผมรู้นะครับว่าคุณเองลึกๆแล้วก็อยากจะตัดสินใจซื้อสินค้านี้ และมันอาจจะเป็นไปได้ครับว่าคุณเองอาจจะยังมีข้อกังวลใจบางอย่างอยู่ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะผมรู้ครับว่าคุณเองอ่ะสามารถหาทางออกในการจัดการปัญหานี้ได้ ถ้าคุณต้องการสิ่งนี้จริงๆ จริงไหมครับ โอ้โห แถมเทคนิคแรกเข้าไปด้วย question tag ดังนั้นนะครับ ตัวอย่างที่สองเนาะ mind read คือการเดาล่วงหน้าไปก่อน การทำเหมือนว่าเรารู้นะว่าเธอคิดอะไรอยู่นะครับ หรือหัวหน้าครับ อยู่ดีๆเดินมาหาลูกน้อง แล้วก็บอกว่าช่วงนี้ใครทำอะไรผิด พี่รู้นะว่าน้องทำอะไรกันอยู่ เป็นไงครับ โอ้โห ฟังเสร็จปุ๊บ เฮ้ย โลกเลยว่ะ เขารู้ว่ะ ใช่ไหมฮะ เนี่ยก็เป็นเทคนิคหนึ่งเทคนิคครับในการคาดเดาไปก่อนเลยดังนั้นถ้าคุณเอาไปประยุกต์กับการใช้การทำงานเป็นไงบ้าง ผมรู้นะ ว่าคุณก็รู้ว่างานนี้คุณยังพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ เป็นไงครับ เดาไปก่อนล่วงหน้า ผมเชื่อครับว่าทุกๆคนสามารถประสบความสำเร็จได้ เหมือนที่ผมก็รู้ครับว่าลึกๆทุกคนนั้นก็เชื่อเหมือนกันว่าคุณทำได้ ถ้าคุณเอาจริง โอ้โห นี่เป็นตัวอย่างภาษาการโน้มน้าวที่ถ้าคุณเคยอยู่ในธุรกิจขายตรง คุณอยู่ในธุรกิจประกัน หรือธุรกิจ ระบบตัวแทนที่ต้องใช้แรงจูงใจในการ motivate กัน ภาษาเหล่านี้นะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าบินว่อนกันอยู่ในการสื่อสารในประชุมเลยจริงไหม แต่คุณรู้หรือไม่ครับว่านี่คือหนึ่ง pattern ที่นักสะกดจิตบำบัดเขาใช้กัน ดังนั้นนะครับ ถ้าคุณเรียนรู้ในคลิปนี้เสร็จแล้ว ลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูครับ คุณจะได้รู้ทันทีว่า เออ มันเพิ่มอัตราการโน้มน้าวของคุณได้เลยนะฮะ โอเคครับ และเทคนิคสุดท้ายครับ นั่นคือการใช้คำที่เขาเรียกว่าเหมารวมไปเลยว่าทุกคน ใครๆ ทุกที่นะครับ การที่เราใช้ภาษาแบบนี้ครับ จริงๆ คุณอาจจะใช้อยู่แล้วในชีวิตประจำวันก็ได้ เช่น โอ้ย ใครๆเขาก็ไปซื้อของที่ร้านนี้กัน ไอ้คำว่าใครๆเนี่ยแหละครับ มันสร้างภาพจินตนาการในจิตใต้สำนึกของคนอื่น คือทุกคนบนโลกใบนี้เขาก็ทำอย่างนี้กันหมดแหละ ดังนั้นการที่คุณจะทำด้วยก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะ อ่า ใช่ไหมครับ ตัวโอมเองครับก็จะใช้ภาษาแบบนี้ในการโน้มน้าวด้วยนะ นะครับ เวลาโอมบอกว่า เอาล่ะ ลูกศิษย์ทุกคนครับ ใครก็แล้วแต่ที่มาเรียนในคลาสนี้ของโอม ทุกคนเลยนะครับ สามารถผ่านการทำข้อสอบได้หมดเลย เป็นไงครับ ภาษาแบบนี้มันก็เป็นการโน้มน้าว แล้วก็ influence ไปถึงระดับจิตใต้สำนึกของคนหนึ่งคนเลยนะครับ อ่ะ ถ้าไม่ใช้คำว่าใครๆมีอะไรอีกได้บ้างครับ ทุกคนนะ ทุกคนเขาก็รู้หมดแหละ ว่าปัญหาเนี้ยต้องแก้ยังไง ทุกคนเขารู้หมดแล้วว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โห เป็นไงครับ อันนี้มีทั้งเทคนิค Mind Read มีทั้งเทคนิคการใช้คำว่าทุกๆเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งสำคัญเลยในการที่คุณลองใช้แบบว่าเหมารวมไปเลยว่า โอ้ยใครๆเขาก็ทำกัน ใครๆเขาก็ซื้อกัน ใครๆเขาก็ตัดสินใจลุยกัน คนที่เขาสำเร็จทุกคนเขาก็ทำแบบนี้กัน คนสำเร็จทุกคนเขาอ่านหนังสือเล่มนี้กัน คนรวยทุกคนเนี่ยเขาจะต้องประหยัดเงินเป็น คนสำเร็จทุกคนเนี่ยเขาจะต้องมีเป้าหมาย คนที่ลดน้ำหนักตัวเองได้ทุกคนเลยนะจะมีวินัย ทุกๆวันเนี่ยฉันทะเลาะกับเธอตลอดเลยนะ ทุกๆครั้งที่เธอมางอแงเนี่ยมันทำให้ฉันหงุดหงิดตลอดเลยนะ เห็นไหมครับว่าภาษาเหล่านี้นะครับมันมีคำว่าทุกๆ ใครๆมันโอ้โหมันเหมารวมไปหมดเลยนะครับ มันจะยิ่งเพิ่ม power ในการโน้มน้าวนะครับให้กับการสื่อสารของเราเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับวันนี้โอ้โหเราแจกกันไปแล้วนะครับกับสามเทคนิคมันอยู่ที่คุณแล้วแหละเอาไปประยุกต์ใช้ได้เยอะขนาดไหนครับอ่ะผมอยากให้คุณลองดูแบรนด์สายการบิน Air Asia นะครับ จริงๆเขามีการใช้เทคนิคเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ สโลแกนของ Air Asia คือคำว่า everyone can fly ใครๆก็สามารถบินได้ใช่ไหมครับ ด้วยโจทย์ของกลยุทธ์ทางธุรกิจเนาะของตัว Air Asia คือเขาทำเป็นสายการบินราคา budget นะครับ ราคาย่อมเยาเข้าถึงทุกคนได้ง่าย ดังนั้นการใช้สโลแกนของเขาคำว่า everyone can fly เนี่ยใครๆก็บินได้เนี่ยนะครับ มันเป็นภาษาสะกดจิตอย่างหนึ่งเหมือนกัน โอเคไหมนะครับ เรียกว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ในภาษาสะกดจิต และจริงๆผมจะบอกว่าทั้ง Nike McDonald's นะครับ หรือว่าแบรนด์ดังๆ อีกหลายๆแบรนด์ครับ Apple Volvo จริงๆแล้วมีการใช้เทคนิคภาษาสะกดจิตหมดเลยนะครับ และนี่ก็เป็นหนึ่งไอเดียครับที่ผมอยากให้คุณรู้ครับว่ามันมีศาสตร์เหล่านี้ครับที่คนบนโลกใช้กันอยู่ และจริงๆคุณอาจจะใช้อยู่แต่แค่ยังไม่รู้ครับว่าเนี่ยเป็นภาษาสะกดจิต และอะไรจะเกิดขึ้นเหรอครับ ถ้าตัวคุณสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในการทำงาน อะไรจะเกิดขึ้นครับถ้าคุณไปประยุกต์ใช้ในการสื่อสารกับคนรอบตัวคุณ แน่นอนครับ คุณจะเริ่มกลายเป็นนักโน้มน้าวที่สุดยอด และสร้างความน่าเชื่อถือในการสื่อสารของคุณได้แบบก้าวกระโดดเลยครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมแชร์ให้กับคนอื่นด้วยเนาะนะครับ และบอกเลยครับว่าถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเกี่ยวกับเรื่องของ เอ็น แอล พี การสะกดจิตบำบัดหรือการโคชชิ่งติดต่อทีมงาน Life Enricher ได้เสมอนะครับ แล้วต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรามี อีบุ๊ก ดีๆแจกฟรีเยอะมากครับ ที่เป็นองค์ความรู้แล้วก็เวิร์กช็อปให้คุณได้ฝึก โดยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆ ใครสนใจนะครับ ลองทักมาทางแอดมิน ลองพิมพ์ในคอมเมนต์ แล้วไว้เราคุยกันต่อได้ในโอกาสหน้าๆครับ สำหรับวันนี้ผม Omeharin จงเจริญรัตน์ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วเรา break through ไปด้วยกันกับ Life Enricher ครับ สวัสดีครับ
สำหรับใครที่มีคำถามนะครับ อยากจะถามอะไรโอมให้ทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอท LifeEnricher นะครับ และอยากให้โอมมาถามตอบเรื่องอะไรสำหรับเรื่องราวการพัฒนาตัวเองนะครับ ยินดีครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใน อี พี ถัดๆไปครับ สวัสดีครับ